สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงนัยนจันทร์คงประโยชน์ อายุรแพทย์เชี่ยวชาญระบบประสาทวิทยา ประจำโรงพยาบาลราชธานีค่ะ ก็เครื่องมือ TMS นะคะ จะย่อมาจาก Transcranial Magnetic Stimulator หรือว่าถ้าชื่อภาษาไทยก็คือเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ หลักการเนี่ยเป็นเพียงแต่ว่าเครื่องเนี่ยจะปล่อยคลื่นแม่เหล็ก ลงไปกระตุ้นสมองตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ ซึ่งคลื่นแม่เหล็กเนี่ยจริงๆก็มีใช้ในวิทยาการการแพทย์ทั่วๆไป ส่วนใหญ่เราจะรู้จักกันในเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ หรือว่าอุโมงค์ที่ใช้สแกนสมอง เพราะฉะนั้นเนี่ยความปลอดภัยเนี่ยเรียกว่าสูงมาก เรียกว่าปลอดภัยกว่าคลื่นไมโครเวฟซะอีก เครื่อง TMS เนี่ยเราก็จะใช้สำหรับผู้ป่วย ที่มีความบกพร่องหรือว่าผิดปกติของระบบสมองนะคะ อาทิเช่นผู้ป่วยหลอดเลือดสมองตีบ อัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ ผู้ป่วยที่มีอาการปวดศีรษะไมเกรน ผู้ป่วยที่มีภาวะเครียดซึมเศร้านะคะ ภาวะนอนไม่หลับ ก็คือภาวะใดๆก็ตามที่เกิดจากความผิดปกติในสมองอะค่ะ สามารถใช้เครื่องนี้ในการรักษาได้ค่ะ วิธีการก็คือว่า เราจะมีอุปกรณ์ที่วางไว้บนศีรษะคนไข้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยหมอก็จะหา ค่าพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละท่านเนี่ยเพื่อกระตุ้นสมองนะคะ ซึ่งขั้นตอนการทำเนี่ยจะใช้ระยะเวลารวมถึงการเตรียมตัวทั้งหมดเนี่ยประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้น ซึ่งหลังจากการทำเสร็จผู้ป่วยสามารถกลับบ้านใช้ชีวิตได้ตามปกติ สำหรับผู้ป่วยที่ยังไม่แนะนำมาใช้เครื่อง TMS นะคะ ก็จะมีอยู่ สามสี่ ข้อนะคะ ข้อแรกก็คือผู้ป่วยที่มีอาการของโรคลมชัก หรือมีประวัติชักมาก่อนนะคะ ข้อที่สองก็คือ ผู้ป่วยที่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในร่างกาย อย่างเช่นผู้ป่วยที่ใส่เพซเมเกอร์หรือว่าเครื่องกระตุ้นหัวใจนะคะ ข้อสามก็คือผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตที่เพิ่งเป็น ส่วนใหญ่เราจะรอระยะเวลาประมาณอย่างน้อยๆก็คือ สาม เดือนนะคะ ถึงจะสามารถทดลองใช้เครื่องมือนี้ได้ สำหรับผู้ที่สนใจมารับบริการนะคะ สามารถติดต่อได้ที่แผนกอายุรกรรมอาคาร เอ ชั้นหนึ่งนะคะ สามารถแจ้งความประสงค์ได้เลยว่าต้องการทดลองใช้เครื่อง TMS
ผมชื่อประกิต วยบทนะครับ อายุ สี่สิบห้า ปี ประกอบธุรกิจโลจิสติกส์นะครับ เริ่มเป็น stroke เมื่อตอนปี หกสอง ตอนนั้นก็ซีกซ้ายข้างซ้ายเราไม่สามารถจะใช้งานได้ทั้งแขนทั้งขา แต่พอมาใช้เครื่องนี้แล้ว รู้สึกว่าอาการมึนงงมันหายไป มองภาพได้ไกลๆขึ้น อ่านหนังสือพิมพ์ได้ เมื่อก่อนอ่านไม่ได้ครับ อ่านแล้วจะตาลายมาก พอรักษาครั้งที่สามแล้วเนี่ยมันมันอาการมันดีขึ้น อาการมึนงง อาการ ความหลงหลงลืมลืม มันหายไป การออกคำสั่งทางร่างกาย ออกคำสั่งทางมือทางเท้าทางทางกายภาพของเรา มันรวดเร็ว มันเหมือนเหมือนกลับมาเหมือนเดิมครับ ครับผม